เฮ้ยไอ้เหี้ยร้านบอสด้วยว่ะ อืมกูรู้ว่ากูดูเขามา วิ่งไปใส่ก่อนเลย โอ้ย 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 มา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  โอ้ยกันไม่ทัน โอ้ย แล้วแลกกันไอ้สัตว์ โอ้ยกันไม่ทันอีก มาใหม่ดิ มาใหม่ไอ้เหี้ย โอ้ย มีด้วยเออโกรธกูเออ โกรธกูเหรออืม โอ้ย โกรธกูเออ โกรธกูเหรอโกรธกูเหรอโกรธกูเหรอ โกรธกูเหรออือหือ โกรธกูเหรอ โอ้โกรธกูเหรอ ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ความทรงจำนักรบสงฆ์โอเคคือเป็นผู้หญิง มั้ง โอ้ท่าดำน้ำ โอ้ ขั้นสามแล้ว อุ้ย ห้าพันเลยเออ อืม ก็แค่นี้แหละไอ้น้อง จิ๊บจิ๊บว่ะ